บำรุงวัดสาธุด้วยสาธุ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
บำรุงวัดทุกอย่างทุกรายการในยี่สิบบาทอนุโมทนาสาธ
วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะนำพาคณะสงฆ์จากวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะนิงนะครับ
ุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ออกรับบิณฑบาตวันปีใหม่นะครับเนี่ย เด้อใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
จะได้ปฏิบัติธรรมถวาย บูชาพระรัตนตรัยนอกจากนั้นก็อุทิศถวาย
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้ อโดยเฉพาะงวดใกล้ๆนี่นะครับเนี่ย
แด่บูรพาจารย์
เด้อบุญพิเศษนะครับนี่
ซึ่ง มีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่เขาหลวงปู่ฟั่น
วัดบ้านเก่าบอนะครับกับวัดบ่อชะเนงนะครับมาร่วมบิณฑบาตด้วยกันนะครับ
หลวงพ่อ ใหญ่วัดทิพโสภารามหลวงปู่สวงเนี่ยท่านก็เคยมาปฏิบัติธรรม
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับนี่แต่ว่ามีญาติโยมนะครับ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อของเราตั้งแต่คราวที่หลวงปู่
ทางบ้านพลแพงนะครับกราบอาราธนา
สวงวรพุทโธ
ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบอนะครับไป
วัดถ้ำโป่งสวรรค์ลพบุรี ยอด
ฉลองศรัทธาบุญปีใหม่นะครับก็เลย
ต้นตำรับไก่ฟ้าพญาเลี้ยง
เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับเฉพาะวัดบ้านเก่าบอนี่ปกตินะครับ
เป็นถวายไก่ฟ้าพญาเลี้ยง
อยู่ด้วยกันช่วงนี้
ซึ่งหลวงปู่เกิดปีไก่ปีละกาหลวงปีเป็นห้า
หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับหนึ่งร้อยแปดรูปด้วยกันสามเณรหนึ่งรูปนะครับ
หลวงปู่เพิ่นบ่แม่นว่าให้บูชาสัตว์เดรัจฉานในความหมายของหลวงปู่ลึกๆซึ้งเด้
ส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับประมาณนะครับ
เพิ่นบอกว่าให้ขยันคือกา
เด้อนะครับนี่ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
หากินคือไก่เพิ่นว่า
วัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่
อ๋อขยันคือกาคือกามันตื่นเด้อส่วนเรื่องบ่ดีเรื่องขโมยบ่ว่าเอาแต่เรื่องมันดี
หลังจากสวดมนต์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
โอ
หก
้
หกทุ่มกว่าๆนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
หากินคือไก่
แต่ว่ากับผมอาตมาภาพกว่าจะลงเฟซเสร็จนะครับก็เกือบตีหนึ่งกว่าๆนะครับ
ไก่ไม่มีนมยังเลี้ยงลูกโตไหม ถูกเก่าโตจิบโตหรือมากว่า
เด้อ พอตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปถ่ายแม่ขาวแม่ชีนะครับ
หาอยู่หากินสู่ไก่ บ่ย่อท้อ
เตรียมภัตตาหารแต่เช้าๆนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
คนเฮาก็คือกัน แม้ต้นทุนชีวิตไม่มาก
บุญพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ
แต่หากมีความขยันหมั่นเพียร
ขออนุญาตบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับปีสองพันห้าร้อย
ฝึกฝนพัฒนาตนเองเบื้องต้นตั้งแต่การศึกษานี่แหละ
หกสิบแปด นะครับนี่
ศึกษาในเรื่องใดๆก็ตามมีประโยชน์ทั้งนั้น
วันแรกของปีนะครับ สร้างความดีเข้าสู่กายสู่ใจนะครับบุญพิเศษนะครับนี่
นี่ ผู้มีความรู้ดี บุคคลผู้นั้นก็ย่อมมีความเจริญ
หนูหน่อยบ่หนาวบ่หนูน้อย <laughs> หนูน้อยนะครับนี่
เพราะการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา
<laughs> เด้อทิศยันยงนะครับตุ้มทองนะครับ
เป็นพื้นฐานของชีวิตหลวงปู่สวงวรสุโธ
อุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคอยพยุงพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เพิ่นมาปฏิบัติธรรมนี่บริเวณโบสถ์เพิ่นว่าโบสถ์เก่านี่
กระดูกหลังพุนนะครับก็เลย
พาเนียนหน่อยมานำเด้
นะครับต้องคอยพยุงนะครับไม่ให้หน่วงเกินไปนะครับบาดไม่ให้หนักเกินไปนะครับ
พาเนียนหน่อยมาปฏิบัติธรรม เนียนหน่อยไปเก็บ
เด้อ
เอียงบ่ถือต้องรู้หรือบ่ทำความเพียรบ่จักแล้วไปร้อยไปนอนบ่จักแล้ว
มองดูภายนอกอาจจะดูสุขภาพดีนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาแต่ว่าจริงๆนี่ต้องประคับประคองจริงๆนะครับ
หลวงปู่ก็เดินจงกรมเนียนหน่อยก็เข้าในกฎก็มันนอนหลับบ่จักแล้วเนียนหน่อยเนาะภาษาเนียนหน่อย
นางฟ้าตัวน้อยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย จุ๊บแจง กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
อ๋อว้าย
สองขวบ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ตกใจยังไง
น้องปีใหม่
หลวงปู่ก็เลยมาถามเป็นหยังละน้อยแต่โอ้ย
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับหนูน้อยนางฟ้าตัวน้อยนะครับเนี่ย
หลวงพ่อหลวงพ่อจักมืออีหยังมาดึงขาผม
นางฟ้าตัวน้อยตื่นเช้าๆนะครับถ้าเป็นหลานกับผมอาตมาภาพนี่จ้างก็ไม่ตื่นนะครับเนี่ย
มือนิ้วมือซ้ำกล้วยหอมเลย
<laughs>
จับขาผมแก้ผมอยากเลย
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สั่นแล้วหน่อยเจ้ามาทำความเพียรเจ้า
บุญพิเศษเด้อปีละครั้งนะครับ
บ่ทำความเพียร
บุญปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่ที่วัดบ้านโกบอนะครับญาติโยมทุกฝ่ายนะครับตั้งอกตั้งใจมาทำบุญนะครับขออนุญาตบันทึกภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่
เนียนหน่อยก็เดินจงกรมนั่งภาวนาภาวนาเจียงเกียได้ว่า เห็นบ่ประวัติหลวงปู่เด้เพิ่นมา ปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮานอกจากนั้นกับพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ
เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
พระมหาวีระวงศ์มานิตถาวรมหาเถระ
เมื่อคืนนี้ก็เมตตาให้ธรรมะนะครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์หลวงตาสมเด็จเฮาเด้อ
ครูบาอาจารย์ก็เมตตาสวดมนต์นะครับ
เพิ่นเป็นคนบ้านบ่อสะเนของเฮาเพิ่นเป็นประธานเป็นอุปถัมภ์
มนต์ประจำวันของแต่ละวันนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
สร้างพระประธาน
นำโดยพระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ
หลวงพ่อพุทธสันติสุขแล้วก็ถาวร
สวดนะครับตั้งแต่นู้นนะครับสองทุ่มไปจนถึง
เจติยมหาวิหารญาติโยมก็คือสิจื้อได้เนาะ
หกทุ่มนะครับ หกทุ่มห้านาทีนะครับเนี่ย
อาตมามาบ่ทันดอกแต่ว่าเห็นรูปที่เพิ่นถ่ายไว้
เด้อ ถ่ายวิดีโอต่างๆจน
เป็นบันทึกหลักฐาน
แบตหมดไปทุกเครื่องนะครับ
พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับญาติโยมทางบ้านพลแพงนะครับ
หลวงตาสมเด็จของเฮาเพิ่นมา
ต้องการบุญก็เลยกราบอาราธนานะครับพระครูสุนทรสุตตานุกูลพร้อมคณะนะครับ
ให้การอุปถัมภ์ บางครั้งบางที เพิ่นก็มาจัดงานอายุวัฒนามงคลเพื่อเชิดชูบูชาพระคุณของพ่อของแม่
ไปฉลองศรัทธาที่บ้านพลแพงนู้นนะครับ ก็เลยเหลือไม่มากเท่าไหร่นักนะครับอยู่ที่วัดบ้านเกาบอนะครับ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮามีการเฉลิมฉลอง
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
พุทธาภิเษกสมโภช พระเจ้าใหญ่สันติสุขถาวรเจติยมหาวิหาร
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับ เพราะว่าปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวนะครับบิณฑบาตวันปีใหม่นะครับนี่
พระมหาเถราจารย์ พระมหาเถระในเขตภาคอีสานบางเพิ่นมาแผ่เมตตาได้เพราะฉะนั้นพระพุทธสันติสุข
วันต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ ที่วัดบ้านเกาบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จงมีความศักดิ์สิทธิ์จงมี
บุญดีนะครับได้มีโอกาสได้ทำบุญปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เด้อนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อผู้ใดใครก็ตามนะครับที่มา
เจริญพรหลวงตา หลวงตามากี่คน โอ้สาธุสาธุ
ทำบุญใส่บาตรนะครับขอใหุ้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ค ณโยมโยภาเหสมุทร
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนี่
คุณโยมตายจากวัดใหม่สันติสุขเนี่ย
ทิศยันยงนะครับเป็นผู้ปกครอง พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมปีใหม่
ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตานี้นะครับนี่
ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจทำบุญปีใหม่ในห้าร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟก็ห้าร้อยบาท
หลังจากแม่บ้านเสียนะครับแม่บ้านเสียชีวิตไป ก็มาดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับหลังจากว่างๆจากการงานต่างๆนะครับ
แม่จันใด บำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ นะสองร้อยบาทคุณโยมยุพาเฮียสมุทรในทำบุญปีใหม่ห้าร้อยบาท
ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมภาชนะไว้ถ่ายบาตรเลยนะครับ
ค่าน้ำค่าไฟบำรุงวัด
เด้อ
ทุกอย่างทุกรายการห้าร้อยบาทรวมเป็นหนึ่งพันบาท คุณแม่ทองมีสังขะเลิก
วัดบ้านเขาบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
บำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการเนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธ
ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยกันนะครับร้อยแปดรูปนะครับ ร้อยุแปดรูปนะครับส่วนสามเณรหนึ่งรูปนะครับ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
แม่ขาวแม่ชี
นอกจากนั้นก็
ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับหนูน้อยนะครับเนี่ย
หลวงปู่พระธรรมทิติยานญาติโยมก็คือดีชื่อใดเนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
หลวงปู่พระธรรมทิติยานหรือว่าหลวงปู่มหา สิงห์
ชื่ออะไรครับเนี่ย
สุธาจิตโตอดีตเจ้าอาวาส
สาธุหนูน้อยนะครับนี่
วัด วัดยังก็หลงชื่อซื้อก็ได้ แต่มันที่ลืม วัดศรีอุบลโอ้ยมันอยู่มอมอนี่แหละมันนึกบ่ออก
ขออนุญาตถ่ายภาพนะ
วัดศรีอุบลรัตนาราม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ที่มีพระแก้วบุษราคัม
วันนี้วัดบ้านเกาบอนะครับและวัดบ่อชะเนงนะครับมาบิณฑบาตรวมกันนะครับ
พระพุทธยกไว้เห็นว่ามันไปเรียนอยู่ใกล้ๆพระแก้วบุษราคัมวัดศรีอุบลเคยเห็นบ่
เด้ออากาศเย็นๆนะครับไม่ไม่มีลมนะครับแต่ว่าเย็นนะครับ
องค์น้อยๆเด็กองค์บ่ใหญ่เด็ก
เมื่อคืนนี้ก็สวดมนต์บทพิเศษนะครับ
นะเป็นประดิษฐานที่พระอุโบสถเพราะว่าเป็นวัดหลวง
ญาติโยมพอสมควรนะครับ ไปยัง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 
หลวงปู่สิงห์ นามสกุลพารามานี่แหละพี่น้อง ญาติโยมก็คือที่หัวจักดี
พ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับบิณฑบาตปัจจัยนะครับนี่
หลวงปู่เพิ่นก็เสือสายบันบ่จะเน่ของเฮา
นะครับ ทายกคนหนุ่มนะครับนี่
เพิ่นบวชกันก็เป็นสามเณร
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
อ่าเป็นสามเณรเป็น พระภิกษุเป็นพระมหาเถระเจ้าคณะปกครอง
หนูน้อยนะครับนี่
เป็นถึงเจ้าคณะภาคสี่ธรรมยุทธ
หนูน้อยเสื้อเหลืองตัวน้อยนะครับนี่
หลวงปู่เพิ่นก็มาแสดงธรรม มาแสดงธรรมเวลามีงานพระคุณหลวงตาของเฮาก็
วันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับที่วัดบ้านเกาบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
อาราธนาพระเดชพระคุณมา แสดงธรรมในงานต่างๆหลวงปู่เพิ่นก็ปารภ
ต้นสายอยู่ตรงนี้แต่ปลายสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับ
ปารภว่าจังไดปารภไป
เด้อนู่นนะครับนี่
ตั้งแต่น้อยติดตาม
ต้องเตรียมของมาเยอะๆนะครับถ้าเป็นกระติบข้าวนี่ก็ต้องกระติบข้าวใหญ่ๆนะครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกมาฟังเทศน์หลวงปู่มั่นก็ได้
เวลาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอออกรับบิณฑบาตนะครับ
เป็นเด็กน้อยหลวงปู่จำได้
แต่เป็นญาติโยม บ้านแสนสุขนะครับบ้านบ่อชะเนงบ้านพวนแพงนี่เขาจะเข้าใจนะครับ
มาฟัง เทศน์หลวงปู่มั่นอยู่นี่ละนี่นี่มองโบสถ์นี่ไม่ออกนางอยู่หน้าโบสถ์นี่เห็นบ่
สังเกตที่กระติบข้าวจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ
เป็นหม่องสำคัญเด้
เพราะบางครั้งนะครับครูบาอาจารย์ก็ไปมากนะครับบิณฑบาตมากด้วยกันนะครับ
นี่หลวงปู่มั่นพร้อมพระสงฆ์ คุณแม่ซี่แม่เขา
วันนี้อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับบุญต้อนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าที่วัดบ้านเก่าบอนะครับนี่
เพิ่นมาเผยแผ่พระกรรมฐาน ให้ชาวบ้านเลิกนับถือสิ่งงมง่าย
สาธุสาธุ
อ่าคือนับถือผีไถ่ผีแทนผีตาแหกผีตาโขนต่างๆ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ให้
น้องเอวาบ่เนี่ย
หันมานับถือพระรัตนตรัย
กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
นะเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอัน
หนูน้อยน่ารักนะครับเนี่ย นี่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สูงสุดไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม แต่พออาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ
น้องซน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคุณหนูนะครับนี่
พุทธังสรณังคัจฉามินี่ข้าพเจ้าขอถึง
นะครับถ้าเป็นร้านของกับผมอาตมาภาพนี่ไม่ตื่นนะครับนี่เช้าขนาดนี้นะครับนี่
ซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งคำว่าสรณะนี่แปลว่าที่พึ่ง
นะครับตื่นแต่เช้านะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึง
บุญดีนะครับเกิดมาได้ทำบุญแต่น้อยๆนะครับนี่คุณหนูน้อยนะครับ
ซึ่งพระธรรมว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ชื่ออะไรครับพระเอกนี่
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนี่ได้เห็นบ่นี่ที่เฮาสมาทาน
สาธุสาธุ
ศีลห้า ก่อนที่สมาทานศีลห้าสมาทานถือเอาพระรัตนตรัยก่อนได้พระรัตนตรัยบ่เป็นศีล
นะครับสายยาวไปนู่นนะครับนี่ ปลายสายยังอยู่ไกลๆนู่นนะครับ
คนละส่วน
ที่ป้าย
นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งนะโมสามจบ
ถาวรเจติยมหาวิหารนู่นนะครับนี่ส่วนต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับนี่
เห็นบ่
เด้อวันนี้ญาติโยมบ้านพลแพงนะครับ
ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นำโดยพระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับรองเจ้าอาวาสนะครับ
แล้วก็สมาทานพระไตรสรณคม
ไปฉลองศรัทธาอยู่ที่นู่นนะครับ ก็เลยลดจำนวนลงไปพอสมควรนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปกติจะอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ย
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สามเณรหนึ่งรูปนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชี
ยังบ่พอเด้ยังบ่นักแน่น
ประมาณเกือบสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับ
ยังมีทุติยัมปี แม้ครั้งที่สองทุติยัมปีแปลว่าแม้ครั้งที่สอง
นางฟ้าตัวน้อยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้บอกโดยย่อ
น้องอัญญานะครับนี่ โอ้ตื่นแต่เช้าเลยเนาะนี่เนาะ นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่
ข้าพเจ้าก็ถึง ซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งสองเถื่อยังบ่คักใจเลยยังบ่นักแน่นถ้ามันตอกตะปูก็ยังบ่ทันเลย
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับปีละครั้งนะครับ
จำนะ ต้องย้ำหัวอีก
จะมีแบบนี้นะครับนี่
ปึ๊กเข้าไปแน่นเปี้ยเลยบัด
เดอวัดบ้านเก่าบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สาม
บุญพิเศษนะครับนี่ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ
นี่เห็นบ่
ผ่านไปอีกแล้วนะครับ อายุก็เพิ่มขึ้นนะครับนี่
พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
แป๊บเดียวนะครับแต่ละปีแต่ละปีนะครับ
ข้าพเจ้าก็ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
จะมีโยมมาใส่บาตรมากที่สุดนะครับรวมกันทั้งวัดบ้านเกาบอและวัดบ่อชะเนงนะครับ
พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับอดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
นี่ พระเพิ่นก็ม่วนศีลให้ว่าในตีสรณะธรรมนังนิติตัง
วางแบบวางแผนไว้นะครับ
ตีสรณะติก็แปลว่าสามสรณะก็แปลว่าที่พึ่งธรรมนังก็แปลว่าการถึง
หนูน้อย ชื่ออะไรนี่ครับเนี่ย หนูน้อยนะครับนี่
ซึ่งพระไตรสรณคมนิติตัง จบเพียงเท่านี้เด้อแต่ญาติโยมว่าจะได้บัดอามะพันเต
หันหน้ามามองกล้องหน่อยมานี่มา เก่งจังเลยนี่
เจ้าข้าแต่เห็นว่า
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เออ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
บัดนี้ก็จ้องคอยปานาติปาตาบัดนี้
นะครับอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับเด็กน้อยจะตื่นขึ้นมา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำบุญนี่เป็นเรื่องยากนะครับ
ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือมีเจตนางดเว้น
ถ้าเป็นหลานกับผมอาตมาภาพนี่ เก้าโมงเช้านู่นนะครับนี่
จากการทำสัตว์มีลมปานให้ตกล่วงไปบัด
พระอาจารย์พระครูปริยัติวีรพรนะครับ
ตามลำดับเห็นว่า อันนี้ต้องเป็นศีลบัดนี้
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นรักษาการหรือเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เออบางเรื่องคุณ ปูหมูของก็มาหอดมึง เส้นกระตาเส้นถุง
วัดบ่อชะเนงนะครับนำพาพระภิกษุสงฆ์จากวัดบ่อชะเนงนะครับ
โอ้ เอาเอา
มาบิณฑบาตที่วัดบ้านเกาบอนะครับ
เอาใส่บาตรเด้อท่านอยู่ท่านอยู่
เด้อ
อยู่ใส่หลังงาลำไผ่อยู่ใส่หรอ
ญาติโยมบ้านพลแพงนะครับนี่
เอากระมาหอดไปหาหมองจอดรถอยู่ก่อน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าขอตัดเป็นวิดีโอที่สองนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูภาวนากิจชาธรนำพาคณะสงฆ์จากวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ บุญ
หลวงปู่พระธรรมที่ปีย่าง
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับปีละครั้งนะครับจะมีแบบนี้นะครับนี่
เพิ่นว่าหลวงปู่มั่นเพิ่นมาเผยแผ่กรรมฐานกันที่บอกเบิดเมื่อบ่จบหรอกเนาะ
ต้นสายอยู่นี่แต่ปลายสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับนี่
เอ่อบอกจนรวบรัดตัดตอน
เด้อ นะครับ
หลวงปู่เป็นเด็กน้อยก็ฟังเทศน์
วัดบ้านเก่าบอนะครับอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับสามเณรหนึ่งรูปแม่ขาวแม่ชีประมาณสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับ
หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เพิ่นปาโลกแสดงธรรมหลวงปู่ยังจำได้เพิ่นแสดงเรื่องหยังเพิ่นบอกว่า
แต่วันนี้นะครับมีญาติโยมมั่นพลแพงนะครับ กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ไปฉลองศรัทธานะครับ
เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร
ก็เลยคณะสงฆ์ลดจำนวนลงนะครับโยมเขาก็อยากได้บุญนะครับ
แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเพิ่นได้สอนตั้งแต่เด็กนะนิเวนะเวรานิ
ทำบุญที่ศาลากลางบ้านบ้านพลแพงนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สัมมันติภาพุทธาจนังอเวเรนะจะสัมมันติ
เมื่อคืนนี้ก็มีสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
เอตาธัมโมสนันตโนเพิ่นบอกว่าแต่ไหนแต่ไรมา
พระเดชพระคุณหลวงตาก็เมตตาให้ธรรมะนะครับเมตตาให้ธรรมะจากนั้นพระครูสุนทร
เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร
สุตานุกูลนะครับหลวงปู่พระมหาประกอบนะครับ
แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
นำพาคณะสงฆ์สวดนะครับ
นี้เป็นธรรมที่เป็นของเก่ามีมาแต่เดิม
สวดมนต์ข้ามปีนะครับนี่ ผู้ใดเป็นเอ่ยผู้ใดเป็นน้องนี่เหรอ
หลวงปู่มั่นเพิ่นแสดงธรรม หลวงปู่เป็นเด็กน้อย
<laughs> ทำไมทำหน้าตาตลกจังเลยนี่เหรอ
พระธรรมที่ยานเป็นว่า
นะครับญาติโยมบ้านแสนสุขนี้นะครับนี่
คอยว่า นางร้อยราคีวัดสุขีปีกรคุณบำรุงวัดถ้าได้ผู้โยมแม่บนก็เขียน
หนูน้อยนะครับสองหนูน้อยนะครับนี่ วันนี้ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน
เนาะเอาถ้าได้ก็ยื่นในใจ อนุโมทนาสาธ
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้ทิศยันยงนะครับ
ุ ทานะปัจจโยโหต
ประคองพระเดชพระคุณหุลวงตานะครับ
หลวงปู่มั่นเป็นแสดงธรรมเรื่องนางยักษ์ที่นี่กับจุลธิดา
สุขภาพไม่ค่อยดีนะอาศัยลูกศิษย์ลูกหานี่นะครับประคองนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เคยพัดกันข่ากันเบียดเบียนกันมาหลายภพหลายชาติ
นี่นะครับนี่บรรยากาศเช้าๆนะครับพระอาทิตย์
ตั้งแต่ในอดีตกาล
ส่องมาทางนี้พอดีนะครับนี่
เขียนให้ผู้หนึ่งนี่
ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ถึงแก่ความตาย บ่ถึงแก่ความตายก็ตามติดตามว่า เด้อ
หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับมีสวดมนต์บท
มึงขากูซะมื้อนี้ ศาสตร์มันสิขามันขึ้นจะว่าให้
สวดมนต์ส่งท้ายปีเก่านะครับ
เด้อ ให้มันจบให้มันสิ้นกันเพียงเท่านี้นะหลวงตาเพิ่นว่าจังซี่เด้
โอ้ นะครับ ช่างภาพนะครับนี่ ต่างคนต่างอยากได้ภาพไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวนะครับนี่
โทษของท่านไม่มี โทษของเราก็ไม่มี
ภาพแบบนี้นะครับนี่
แต่นี้มันเป็นโทษของวัฏฏะสงสารที่เราเคยอาจประมาทพลั้งเผลอล่วงเกินต่อกันมาหลายภพหลายชาติ
ร่วมกันแล้วพอสองร้อยปีอยู่บนนี้เหรอ
เพราะว่าที่มีเหตุการณ์หยังก็ตามเขามาด่ามาว่าร้ายเฮาก็ตาม
นะครับนี่ ปีนี้อายุเท่าไหร่ปีนี้เหรอ
หรืออุบัติเหตุ
แปดสิบหกปีนะครับคุณตานะครับนี่
เฉียวชนเอียงก็ตามกรรมมันดูดกรรมมันดึง
ไม่ใช่งวดนี้นะครับนี่แปดสิบหกนะครับนี่
เพราะฉะนั้นเราก็อโหสิกรรม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ให้แก่กันอย่าได้ไปโกรธ
ถือว่าบุญดีพิเศษนะครับได้ทำบุญปีใหม่อีกปีนะครับนี่
เพราะว่าทุกคนก็บ่อยากให้มันเกิดมันมี
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
แต่มันก็
นำพาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ
เกิดแรงแห่งกรรม เกิดกรรมในอดีต เกิดกรรมในปัจจุบัน
บุญพิเศษวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่
หลวงปู่พระธรรมทิติยานอีกองค์หนึ่งบูรพาจารย์
อากาศดีนะครับเย็นสบายเลยนะครับไม่มีลมนะครับแต่ว่าเย็นนะครับ
นอกจากนั้นก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อในวัดจิตโสภารามก็ถือเป็นบูรพาจารย์
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับสวดมนต์ข้ามปีนะครับ หลังจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาให้ธรรมะนะครับ
วันที่สิบเอ็ด มกราคมนี่ตักบาตรอีกค่ำลงหนึ่งเด้อวาระหนึ่ง
ถ่ายไว้ประมาณห้าสิบนาทีนะครับเฉพาะช่วงให้ธรรมะนะครับนี่
แต่ว่าพูดไปตั้งแถวอยู่บนเด้อวันที่สิบเอ็ดชื่อไว้เด้อไม่ออกเด้อ
ชื่ออะไรครับนางฟ้าตัวน้อยนี่ครับนี่
อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์
<laughs> สาธุสาธุ
ทางเขามามองมีสร้างไงบนเด้อวันที่สิบเอ็ดเนี่ยชื่อไว้เด้อ
แดดแรงนะครับแต่ไม่ร้อนนะครับพอดีนะครับนี่
ลงปฏิทินชีวิตไว้
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
บันทึกไว้วันที่สิบเอ็ดนี่แหละเช้าเช้าแบบนี้แหละมาทำบุญตักบาตร
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่วัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ที่อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์พูนด้านหน้าวัด
วันนี้นะครับ วันต้อนรับปีใหม่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายออกรับบิณฑบาตนะครับ
หมอง คุณพ่อศักดาแม่รัตนาพรพ้นบุภา
เด้อ นะครับรับมาแต่ห้องกรรมฐานนู่นนะครับ
พร้อมทั้งญาติพี่น้อง
พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะนิงนะครับบิณฑบาตรวมกันวันนี้นะครับนี่
นี่คุณยายเป็นต้นเป็นได้ถวาย ที่ดินด้านหน้าของวัดเพื่อสร้างอนุสรณ์สถาน
ยาวไปถึงหลังอุโบสถการประเรียนนู่นนะครับ แต่ว่ากล้องมีตัวเดียวนะครับ
ถิ่นบูรพาจารย์ผู้ใดมากเลยกราบไหว้
ก็เลยได้แต่ด้านหน้านี่นะครับ
บางเทียมือก็ว่างเลยขับรถ
ท้ายๆก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับนี่
เขางกหนาเข้าเข้ารถนี่มันมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลนี่แม้สัตว์เดรัจฉาน
เฮ้
พวกนกพวกไก่
เอา แม่นเบิดบ่ครอบครัวนี่
ธรรมบทเป็นเต้าไว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป
ยาวไปฮอดบุญเตี้ย อันหนามเบิ่งกล้องเลยสิถ่ายภาพนิ่งเด้อหนึ่งสองสามยิ้มเก็บคนละสองพันเด้อ
บรรดานกต่างๆกับ ใส่หัวแล้วก็เข้ารบ จับของงกฮอกบ่เป็นนอนหลับเด้
<laughs> นะครับ ครอบครัวพวกบัวเขียนตะลุวันนะครับนี่
น้อมศีรษะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เข้ารบแสดงความเคารพนอบน้อม
บุญพิเศษนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์เด้อนะครับปีใหม่ปีนี้นะครับ
แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีอานิสงส์มากขนาดแม่ไก่เห็นบ่ ก็ยังไปเกิด
เอา ใครๆทำไม
เกิดธิดา เพราะอานิสงส์แห่งบุญเห็นบ่เพราะฉะนั้น
นะครับ
อย่าดูหมิ่นคนต่ำว่าทำน้อย
คุณพ่อยันยงนะครับนี่
อย่าไม่ต่อยตามต้องสนองผลเหมือนเป็นน้ำที่เปิดง่ายรับสายชน
อุปถากพิเศษของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง
เด้อนะครับ
นี่เพียงแค่ยังใจให้เลื่อมใส
ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน
ในคุณของพระรัตนตรัย ก็ยังมีพระอานิสงส์มากถึงเพียงนี้จะอวยสาวไปใหญ่
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่ว่าด้วยกาลเวลาผ่านไปผ่านไปนะครับ
ถึงบุคคลผู้มีศรัทธาเลื่อมใส
เด้อนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
หนักแน่นมั่นคง ในคุณของพระรัตนตรัยได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีล
เป็นบุญพิเศษหันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อนี่ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับห้าร้อยเด้อ
จะเรียนภาวนาถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐคุณพ่อเวียนชัยสรุวัน
สาธุสาธุ เด้อนะครับ ต้นสายอยู่นี้นะครับแต่ปลายสายอยู่ห้องกรรมฐานโน้นนะครับเนี่ย
ทำบุญขึ้นปีใหม่นี่หนึ่งร้อยบาทนอกจากนั้นก็นายบุญช่วยสรุวัน
ขนาดมีบ้านพลแพงนะครับกราบอาราธนา นะครับรองเจ้าอาวาสนะก็คณะสงฆ์นะครับไปฉลองศรัทธานะครับ
ทำบุญบำรุงวัดนี่หนึ่งร้อยบาท
ก็ยังเยอะอยู่นะครับที่วัดบ้านเกาบอนะครับปกติร้อยแปดรูปนะครับช่วงนี้นะครับนี่
บัดนี้ไล่คือเจ้าภาพวัตหารน้ำปันนะเนื่องในงานปฏิบัติธรรมเด้อฟังเด้อบัดนี้ไล่คือไผตกลงนะ
อยู่ด้วยกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
ส่วนไล่คือบุญที่ให้นั่น
บุญพิเศษของวัดบ้านเกาบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เพิ่นแยกคนละส่วนบ่ได้เอามาให้เพราะมันมันหลายหน้าเพิ่นก็เลยเอาเฉพาะ
<laughs> คุณโยมกฤษณะนะครับนี่
รายนามรายชื่อเจ้าภาพส่วนรายชื่ออุทิศ
นำเอาหินนะครับมาปูไว้ตรงทางบิณฑบาตนะครับ
เป็นอีกส่วนหนึ่งเด้อบ่ได้อ่านเด้อ
ไปบ้านบ่อชะเนียงนู้นนะครับนี่
วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอโทษขออภัยเพิ่งจะเห็นนะครับมองเห็นนะครับนี่
เจ้าภาพภัตตาหารน้ำปันนะ
แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบอนะครับนี่
แม่ชีสุภาพสานนท์พ่อสุริยงทองหอม พร้อมลูกหลานญาติญาติ
สายยาวเป็นพิเศษนะครับนี่
และก็หลวงปู่บุญช่วยสุญญ
ตั้งแต่บิณฑบาตมาก็มีวันปีใหม่นี้นะครับนี่
ปาโลพร้อมญาติญาติอันนี้เป็นเจ้าภาพ
ที่มี คัน ญาติโยมนะครับมาทำบุญใส่บาตรมากที่สุดนะครับ
ในวันที่สามมกราคมอาคันตุกาทานได้หนึ่งตอนรับ
เด้อแล้วก็วัดบ่อชะเนงนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับก็มาบิณฑบาตที่นี่นะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายทานศรัทธาจากที่ตั้งที่เดินทางมาประพฤติปฏิบัติ
เป็น ข้อปฏิบัติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเมตตา
ซึ่งเป็นหนึ่งในการะ
วางระเบียบไว้นะครับ
ทาน ทานตามการ
วางระเบียบไว้นะครับวัดบ้านโกบอกับวัดบ่อชะเนงนะเป็นวัดเดียวกันนะครับ
อาคันตุกาทานทาน ต้อนรับ บุคคลผู้
เวลามีการมีงานต่างๆก็ช่วยงานกันนะครับ
จรมาจากที่ตั้งสี่ธรรมิกทาน
ก็เลยมีความอบอุ่นนะครับกับผมอาตมาภาพก็มาเจอที่นี่นะครับประทับจิตประทับใจนะครับ
ทานถวายแก่บุคคลผู้ที่จะเดินทาง นอกจากนั้นก็
พอพูดเรื่องนี้แล้วมันจะ
ภาระสัจ
ตื้นตันใจนะครับ
ทานัง ในเมื่อเข้ากล้าผลผลิตออกไม่ทำบุญก้อน
เด้อ
กีฬานะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ทานังถวายแก่บุคคลผู้อาพาธเป็นไข้เห็นบ่
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับนี่
เออเป็น การทานทางเบิดนี่เมื่อนี้พระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร
ทิศยันยงตุ้มทองนะครับ เป็นผู้ ประคองพระเดชพระคุณหลวงตานะครับดูแลสุขภาพนะครับนี่
ได้นำคณะสงฆ์ออกบิณฑบาตมาห่อนนาบัวเลยเด้อไม่ออกผู้อยู่ใต้ที่ใต้ของบวชเด้อ เตรียมตัวเด้อบัดนี้เด้อหลวงพ่อพระครู ปริยัติวีราภรณ์เกิดหลวงพ่อแล้วเนาะ เฒ่าขึ้นอีกละปีนึง <laughs> เนาะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณวัดบ่อเฮาเด้อญาติโยมเด้อ
นะครับมาถึงหน้าโบสถ์แล้วนะครับนี่
เลี้ยงลูกพาลูกเนตรเป็นที่พึ่งพาอาศัย
สายยาวนะครับวันนี้นะบุญพิเศษนะครับบิณฑบาต
เจ้าคณะอำเภอหมวด
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่
คืออำนาจ
ปีใหม่วันแรกของปีนะครับนี่
ได้นำคณะสงฆ์ออกมารับบิณฑบาตได้เดินทาง
นะครับช่างภาพก็อยากได้ภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
หอดนาอุโบสถเด้อส่วนวันที่สี่มกราคมวันที่สามนี่เป็นเมื่อเปิดงานปฏิบัติธรรมเด้อวันที่สาม
กล้องใหญ่เป็นพิเศษนะครับนี่ โยมเพิ่งจะมาถึงนะครับรีบเลยนะครับนี่
นะช่วงเย็นเป็นพิธีเปิด
คุณโยมสมหญิงบัวบุตรนะครับ
งานปฏิบัติธรรมประจำปี
นะครับโชคดีไม่วิ่งนะครับเดินอยู่แต่เดินเร็วนะครับนี่
เริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
โอ้ยมาพอดีพอดีเลยนะครับนี่
เพราะฉะนั้นญาติโยมให้มา
โอ้สาธุสาธุตั้งใจมาจริงๆนะครับนี่
ปฏิบัติธรรม ให้รับรู้รับ ทราบโดยทั่วกันเด้อ
มาพอดีเลยนะครับ
ส่วนวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับอดีตสสสมหญิงบัวบุตรนะครับ
ได้รับสายทานศรัทธาจากคุณพ่อวิชัยแม่จันทาอุรารักษ์ของครอบครัวลูกหลาน
เด้อ โอ้ยสายยาวเป็นพิเศษนะครับ
แม่สายันอุรารักษ์แม่ชีคำพันอุรารักษ์
ต้องตัดเป็นวิดีโอสองวิดีโอนะครับวันนี้นะครับเนี่ย
แม่สนันบุตรจันทร์แม่นิพาพรคนวงศาพ่ออำนาจเขาทองพร้อมลูกลูกหลานหลานญาติพี่น้องทุกทุกฝ่าย
เป็นภาพประวัติศาสตร์เด้อที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ จะต้องลดแฟลชลงหน่อยแล้วนะครับนี่ <laughs> ภาพมันย้อนแสงนะครับ
เป็นเจ้าภาพ ในวันที่
ว่าคำไม่ยดโยกนะครับนี่โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ ขอล้านวิวนะครับนี่
คุณพ่อหมอน
คนขับรถของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับยกครอบครัวมาเลยนะครับนี่
ล้างผมพระโโต เด้อผู้ใดสิถ่ายรูปปีใหม่
เด้อนะครับแต่ไม่อยู่ใกล้กันนะครับแม่บ้านกับลูกนะครับไม่อยู่ใกล้กันกับพ่อบ้านนะครับ
ผม
กลัวพระจะท้วงนะครับ
ครอบครัวคุณพ่อหมอน นอกจากมาทำบุญตักบาตรก็ยัง
นะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เสียสละปัจจัยบำรุงวัดสามร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
พาแม่พาครอบครัวนะครับภรรยาและลูกๆนะครับมาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับแต่ไม่ไม่กล้าอยู่ใกล้กันนะครับกลัวกับผมอาตมาภาพท้วงนะครับ
ส่วนวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรียกง่ายนะครับเวลาพระเดชพระคุณหลวงตาจะไปไหนนะครับ ก็เรียกพ่อคำไม้นี่นะครับบวชกับพระเดชพระคุณหลวงตาตั้งแต่นู้นนะครับ
เจ้าภาพคุณแม่ทีนครภารามา พ่อสุนทรแม่ถาวรทองคุณแม่ดอกแก้วพารามา
ตั้งวัดบ้านเก่าบ่อใหม่ๆนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ
นางไปโยงเหมือนเหลาพ่ออุบลแม่ไฟพารามาด็อกเตอร์ธีรวัฒนาพารามา
จะยากอะไรก็ตามแต่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เรียกให้มาขับรถมาทันทีนะครับ
นางสาววิมลพารามาพร้อมญาติญาติรับเป็นเจ้าภาพวัด
เด้อเป็นคนพิเศษนะครับ แม่นี่ฝากให้พระเดชพระคุณหลวงตาดูแลนะครับจะใช้งานอะไรก็ได้นะครับ
น้ำ ส่วนวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
หลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรพร้อมญาติญาติญาติธรรมทุกทุกฝ่าย
วัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นถิ่นบุรพาจารย์นะครับสมัยโบราณนู้นนะครับ
นอกจากนั้นก็คุณแม่สงบเกื้อทานของลูกหลานญาติญาติบ้านโพนแดง
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ มาเผยแผ่ธรรมะอยู่ที่นี่นะครับปีสองพัน
ก็รับเป็นเจ้าภาพ งานปฏิบัติธรรมในวันที่หกมกราคม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ส่วนวันที่เจ็ดมกราคม
มาเผยแผ่ธรรมะนะครับ ที่อำเภอหัวตะพานจำพรรษาที่บ้านหนองขอนนะครับ
จากคุณแม่สวัย พ่อแก้วทองบุญเรือง
แต่วัดบ้านเกาบอนี่เป็นที่พักแสดงธรรมนะครับโปรดญาติโยมแถวนี้นะครับนี่
สุรชัย มีดีพร้อมครอบครัวญาติญาติทุก
มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะครับตรงกุฏิของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ฝ่าย และก็คุณพ่อประยูรแม่แสงจันทร์บรรทาวงศ์พร้อมลูกหลานหลานญาติญาติ
มีสวนผักของแม่ชีและก็ที่อบบาตรนะครับระบมบาตรนะครับ มีบาตรเก่าต่างๆนะครับ
ก็รับเป็นเจ้าภาพ
โยมผู้เฒ่าผู้แก่แต่ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับเล่าให้ฟังนะครับ
ในวันที่เจ็ดมกราคม ส่วนวันที่แปดมกราคมคุณแม่ลำไยบุตรจันทร์แม่รุ่งทิพย์
ว่ามีที่เติมมาพักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พระเดชพระคุณพระธรรมธิติยานนะครับอดีตเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธนะครับ
บุตรจันทร์พ่อนมันชัยแม่จิราพร
เด้อ เคยมาฟังธรรมของหลวงปู่มั่นอยู่ที่นี่นะครับ
ผมทินาวงศ์แม่วิมลยิ ทองทอง
เทศเรื่องนางยักษินีนะครับเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะครับ
คุณแม่ทัพธิดา จันทร์นายวราพรบุตรจันทร์พร้อมญาติญาติทุกๆฝ่าย
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เป็นเจ้าภาพในวันที่แปดมกราคม แล้วก็วันที่เก้ามกราคม
มีช่างภาพนิ่งนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพ่อ วิรัตวิรัตโน
บุญพิเศษเด้อนะครับ
ญาติโยมตักบาตรแล้วไปเอาน้ำท่วมเด้อขึ้นมาสวดมนต์สองปีบ่ได้อยู่วิหารเด้อลืมบอกไปตักเอาโลดเด้อ
วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับบิณฑบาต วันปีใหม่นะครับ คณะสงฆ์จากวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับบิณฑบาตรวมกันรวมกันนะครับทิดเบิ้มนะครับ
มันมีองค์เงินองค์ทอง น้ำก็พุทธมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเป็นสวดมนต์ข้ามปี
ยกครอบครัวมาเลยนะครับ
ตักอยู่วิหารนั่นละเด้อ
วันนี้นะครับนี่
อยู่เสาวิหารเป็นตักเอาโลด
คุณแม่เตียนนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ไปอาบไปช่วยให้ ลูกให้หลานกับพวกเกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นหลวงตา
มอบลูกชายไว้ในบวรพุทธศาสนาสองรูปด้วยกันนะครับ
ตลอดคณะสงฆ์ญาติโยมไปสวดมนต์
พระครูบดิกาหนูเพียรนี่เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านโกบอนะครับ
ใจให้เป็นที่เรียบร้อย
ส่วนพระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับ
ญาติโยมทำบุญตักบาตรแล้วก็เข้าไปทางวิหารเอาขวดเอาภาชนะ
เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ่อชะเนงนะครับ
ตักไปเรื่อยแล้วมาตั้งเลยในวิหาร
เด้อ นะครับบุญพิเศษนะครับ
นอกจากนั้นวันที่
ลูกชายก็ยังเป็นคนขับรถของพระเดชพระคุณหลวงตาอีกนะครับนี่
วันที่เก้า มกราคมนี่ก็คุณพ่อสวัสดิ์
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
แม่วันมีบ่อสุขในทองธนพลนางอาคีมาบ่อสุขของญาติญาติ
ยมรัตนาพรนะครับพลปุภาพร้อมครอบครัวนะครับนี่
นะก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ผู้ถวายที่นะครับถวายที่ตรงอนุสรณ์สถาน
ในวันที่เก้ามกราคม และก็วันที่สิบมกราคม
ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อคุณพ่อศักดาคุณแม่บัวสอนนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถวายที่ไว้ก็เลยได้สร้างนะครับอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
แม่เขมากิ่งแก้วคุณพ่อเที่ยวแม่ฤดีบุญมาชาติพ่อขจิตแม่สะอาดบุญมาชาติ
เด้อ
แม่ปีระบุญมาชาติพร้อมพี่น้องลูกหลานญาติญาติบ้านแสนสุข
สายยาวนะครับนี่
รับเป็นเจ้าภาพในวันที่สิบมกราคม
ขออนุญาตถ่ายภาพใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่
วันที่สิบเอ็ดมกราคม นะก็ได้รับสายทานศรัทธาจากพระอาจารย์สมุทัยวิสารโตของญาติญาติ
โยมไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
พ่อสาลีแม่หลั่นไกลดวงร้อยตำรวจตีประทีปคุณครูพัชราพรหอมหวน
วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ
นายเมธีไกลดวงพร้อมลูกๆหลานๆก็จะได้ถวายกุฏิกรรมฐานสี่หลัง และก็วันนั้นก็เป็นวันทำบุญตักบาตรร้อยห้าสิบห้าปี ชาตการหลวงปู่มั่นด้วยเด้อวันที่สิบเอ็ดช่วงเย็นก็มีพิธี พุทธาภิเษกสมโภช
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
นะ
ครูบาอาจารย์อยู่ด้านหลังนะครับ
แม่หนมอุดมลาภบำรุงวัดหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
ไม่รู้มีชะตากรรมยังไงนะครับไม่รู้มีใครถ่ายบาตรให้หรือเปล่านะครับเนี่ย โอ้จะไหวหรือเปล่านะครับ คนเดียวรับทุกอย่างนะครับเนี่ย
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เด้อนะครับ
คุณแม่วันพล
วันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับ
คนบุกผาพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทจากตำรวจวัชรินทร์ศรีพิลาทำบุญขึ้นปีใหม่หกแปด
ขออนุญาตแอบมาถ่ายท้ายๆนะครับนี่ หลวงปู่จอมขยันแห่งวัดบ้านเก่าบอนะครับเนี่ย
ร่วมบุญปฏิบัติธรรมอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติญาติที่ร่วงรับไปเจ้ากรรมนายเวร
แต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ
สามร้อยบาท
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ช่วงท้ายๆของวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่
โยมสะดวกอาศัยเกือบบุญร่วมบุญ
พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตนะครับนี่
ทุกทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
อากาศเย็นสบายนะครับ
นิพพานะปัจจโยโห
<laughs> พนัฐถากรนะครับ เป็นช่างภาพนิ่งนะครับนี่
ตุ ญาติโยมตักบาตรแล้วกันทำ
โอ้ว่าเมนบ่มาแหม
เดินทางกลับเจริญพรทาง
มือขึ้นมาบ่ละเนี่ย
เขาเว้น
โลกทั่วเด้อคอยไปฟังโอวาท
เขาเว้นเตี้ย นะครับ ช่างกล้องนะครับ
ที่เมตตาหลวงตาแม่อยู่บน
เล็งเป็นพิเศษนะครับนี่
สู่บนอุตสา จิตบำรุงวัดเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ออกจากนั้นวันที่สิบสองมกราคม
ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่ พ่อสมจิตศรีละไกรนะครับมาทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้นะครับนี่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นธรรมิกทานเมื่อบุญออกมาข้างคำ
มหาน้ำอีกท่านหนึ่งนะครับ
ได้รับสายทานศรัทธาจากพระมหาวัชรีกัญญาวโร
ถ่ายบาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ ช่วงท้ายๆนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับบรรยากาศแบบหนึ่งนะครับ
ของญาติญาติแม่ชีจำรัดวิลาส
เด้อ อนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ใน
สามเณรน้อยนะครับจากวัดบ่อชะนิงนะครับนี่
สมบัติวิลาสคุณขวัญเรือนวิลาสเด็กหญิงคุณ
วันนี้บิณฑบาตรวมกันนะครับวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะนิงนะครับ
พัฒน์ วิลาสเด็กชายกิติพงศ์วิลาสพร้อมญาติญาติ
วัดบ้านเก่าบ่อนี้จะมีหนึ่งเณรนะครับ
และก็คุณแม่นงครามลาภเงินคุณนิคมลาภเงินพร้อมลูกลูกหลานหลาน
เณรน้อยที่สุดนะครับน้อยจริงๆนะครับ เกือบไม่มีนะครับ
มาเป็นเจ้าภาพพัฒนาน้ำวันนะ
จาก
ในวันที่สิบสอง
สามเณรแล้วก็จะเป็นแม่ขาวแม่ชีหนุ่มของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
มกราคม เอาผู้บาสมเด้อบัดนี้เด้อมาเก็บแม่อย่าทำเด้อ
เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ